ก็พบเมตตาจารย์อยู่ในวาจา เห็นประโยชน์แจ้งในโส นกุลโทโทสากากินสิ่งใด จงเป็นวาจา เผยพจน์ออกมาถูกต้องบาลีปราศจากมุสา ไม่เป็นสัพลา กล่าวคำวาที กล่าวคำมีผลกุศลช่องจี โรแทเมเท ยกงานออกผลข้าขออธิษฐานกุลสิ้นกุลทานของการกุศลสมบัติวัสถานปานบาสุชนสำเร็จมรรคผลดังนางมณิกาเกิดกับดาบชาติจางตรัลมีขาดปาตจากราคา จะมีคู่ครองให้ต้องวิญญาณมีบทสิ้นได้ข้าชอบใจ ว่างานซ่อนง่ายโรจอมเจิดใจ มัง ไกลมาเลงกาเกลือนกี่เลื่อนบัลลนายกุนดังจะลายอย่าได้เกิดเม ก็ให้รูปกายงามเจิดใจ ไม่มีราคีเป็นที่รักใคร ชอบใจนารีดังแก้วมณี ไม่มีมนทิน